วันเสาร์อ่ะก่อนเกิดเหตุน่ะติดต่ออยู่
ติดต่อแฟนน่ะบ่
ติดต่อกันเราโทรสามารถ10 โมง10 โมงของไทยอ่ะพักหนึ่งอ่ะรอกันได้20 กว่านาทีน่ะ ก็แม่นเสียงระเบิดมาเลยจ้ะ
โทรหาตลอด โทรหาตลอดจนเพื่อนเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นทุกอย่าง เสียชีวิตแล้วจริงๆ
ก็ตั้งใจจุดธูป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย คือตอนนี้ผมอยาก รู้ความเป็นไปเป็นมาของลูกแค่นั้นฮะเขาจะยังอยู่ดีหรือเขา ได้รับอันตรายอะไรบ้าง
ให้ติดต่อกลับมาซะ เมื่อคืนก็นอนบ่หลับ ท่ารับสาย เหมือนให้โทรกลับมาบ้างจั่งซี้น่ะจ้ะ
สิบาดเจ็บสิเป็นสิเอียงก็ขอให้กลับมาบ้านครับ แต่เขาก็มาครับ
ยังพอยังมีความหวังอยู่เนาะ
ครับผม คาถาบ่ลอยเป็นศพผมขอให้เป็นเอาเป็นศพกลับมาครับผมอยากเขากลับมาครับ มาหาพ่อหาแม่ซะผมว่า บ่เอาดอกเงิน บ่ตายก็หาแม่เลยครับผมว่า
ไปที่จังหวัดชุมพรครับ ที่ชุมพรญาติของแรงงานไทยรายหนึ่งที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ยออกมาเปิดเผยบอกว่าหลานชายของเธอ ไม่ได้เสี่ยงแต่ภาวะสงครามเท่านั้นนะ หลานชายของเธอบอกว่าถูกนายจ้างโกงเงินค่าแรง จ่ายเงินไม่ครบตามสัญญาที่เซ็นกันไว้ ที่ผ่านมาพยายามทำหนังสือสอบถามไปยังหลายฝ่ายของไทย ทุกอย่างเงียบหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้นเกิดสงครามหลานชายนั้นอยากจะกลับบ้านก็ต้องทำใจทำงานต่อให้ครบ5 ปีตามสัญญา เพราะถ้าทำไม่ครบ5 ปีเงินทั้งหมดที่สะสมมามันจะไม่ได้เลย แล้วก็ถ้ากลับมาปั๊บก็จะไม่ได้สิทธิ์กลับมาที่อิสราเอลอีกลองฟังเสียงเธอดูครับ
ทีนี้พอไปแล้วมันเกิดปัญหาที่ว่า เหมือนที่น้องพูดว่าค่าแรงได้ไม่ครบตั้งแต่ปีแรก แล้วเขาก็คือไปครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วกลับมาก็จะมาสร้างครอบครัว คือเอามาเป็นรากฐานให้กับครอบครัว แต่ทีเนี้ยพอตัวเองกลับมาโดนโกงอะไรประมาณนี้ครับก็คืออยากจะสู้ให้ถึงที่สุดละคือตัวเองก็ไปจากศูนย์แล้วกลับมาก็ศูนย์อีก คือไปเพื่ออะไรเป็นทนลำบากทิ้งลูกทิ้งเมียไปเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้เขาเลยดึงดันที่ยังอยากจะอยู่เพื่อเอาสิทธิ์ของเขาคืนให้ได้
อันนี้ก็คือส่วนของแรงงานบางส่วนที่ตอบคำถามที่ว่าหลายคนนะถามเฮ้ยทำไมบางคนไม่ยอมกลับบ้าน คือมันมีบางคนเป็นแบบนี้อยู่ คือถ้าไม่อยู่ต่อไม่ได้ตังค์ ถ้าอยู่ต่อไม่ครบไม่ได้ตังค์กลับก่อนปุ๊บกลับไปอีกครั้งทุกอย่างจบต้องไปต่อสัญญาใหม่ที่ผ่านมาถือว่าศูนย์มันก็มีแบบนี้อ้าวรอความช่วยเหลือครับเดี๋ยวคงต้องมีการเยียวยากันขนาดใหญ่คราวนี้ไปตามอัปเดตกันที่ส่วนกลางหน่อยครับไปที่กระทรวงการต่างประเทศคุณกาญจนาภัทรโชติ อธิบดีกรมสารสนเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย แถลงอัปเดตสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์หรือว่ากลุ่มฮามาสในฉนวนกาซานั้นยังคงมีความรุนแรง อิสราเอลระดมกองกำลังกองหนุนครั้งใหญ่มาแล้ว 300,000 คน แล้วสิ่งที่อิสราเอลนั้นทำกับฉนวนกาซาเดี๋ยวสรุปให้แต่ก่อนอื่นขอสรุป แถลงอัปเดตสงครามในอิสราเอลนะครับเสียชีวิต 18 คน เพิ่มขึ้นนะฮะบาดเจ็บไป 9 ถูกจับเป็นตัวประกันยังคงเป็น 11 คนอยู่นะฮะขอกลับไทย 3,862 ยังไม่ขอกลับอีก 52 คน คราวนี้ สถานการณ์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตรงฉนวนกาซานั้นก็ได้กลายเป็นคุกขนาดใหญ่ไปแล้ว เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะฮะว่าแม้ว่าฉนวนกาซานั้นจะพัฒนาระบบการต่อสู้ จาก ดินสู่ฟ้า คือยิงเครื่องบินยิงเฮลิคอปเตอร์อิสราเอลตกได้แต่อิสราเอลใช้วิธีตัดน้ำตัดไฟตัดอาหารตัดสัญญาณทุกอย่างที่จะส่งเข้าไปยังฉนวนกาซาแล้วก็ยิงบอมยิงบอมยิงบอมเข้าไปนะฮะ ในฐานะที่รายงานข่าวอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำตามมาตรการที่นักวิชาการหลายคนแนะนำว่าเราไม่เข้าข้างอิสราเอลและเราก็ไม่เข้าข้างปาเลสไตน์นะฮะ ต่างฝ่ายต่างทำกันเองซึ่งกันและกันต่างฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่ถูกต่างฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่ผิดและที่สำคัญที่สุดคือต่างฝ่ายต่างมีประชาชนผู้บริสุทธิ์กันทุกฝ่าย ไม่มีใครเป็นพระเอก หรือผู้ร้าย 100% ในสงครามนี้ อิสราเอลที่เทลอาวีฟ สถานทูตเทลอาวีฟนั้นจะส่งคนไทยล็อตแรก 15 รายกลับประเทศด้วยเครื่องบินพาณิชย์ออกเดินทางจากอิสราเอล 21:45 น.ถึงสุวรรณภูมิเวลา 10:35 น.ของวันที่ 12 ตุลาคมนี่ฮะ อันนี้คือแผนนะ แผนที่จะส่งกลับมาอันนี้โดยรัฐนะครับคุณผู้ชมครับส่วนล็อตที่ 2 ตอนนี้ทางการไทยเตรียมขออนุมัติ บินผ่านน่านฟ้าของแต่ละประเทศ <coughs> บินผ่านน่านฟ้าของแต่ละประเทศเพื่อตรงเข้าไปยังอิสราเอล นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชม การจะบินตรงเข้าไปถึงเทลอาวีฟเลยเนี่ยต้องผ่านน่านฟ้าของหลายประเทศแล้วหลายประเทศรอบๆอิสราเอลนั้นปิดน่านฟ้า เราก็ต้องขออนุญาตเขาขอใช้น่านฟ้าเพื่อ ภารกิจทางมนุษยธรรม ในการไปรับคนไทยกลับมาคาดว่า 14 ตุลาคม เราจะเอา Airbus A340 ไปรับได้ ล็อตที่ 3 จะใช้เครื่องบินพาณิชย์พาคนไทยกลับประเทศอีก 40 คน จะเดินทางออกจากอิสราเอลในวันที่ 18 ตุลาคม แล้วก็จะกลับถึงไทยในวันที่ 19 ตุลาคม ส่วนสถานการณ์สงครามทั้งหมดทั้งปวงนั้น รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ยังคงมีความพยายามจากคนกลางเรากำลังหาอยู่นะฮะว่าจะเป็นประเทศไหนในการยื่นมือเข้าไปช่วยในการเจรจาจบความขัดแย้งในครั้งนี้